ป้าปูคาโลบ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามาเบิ่งผักกามเนาะค่ะพ่อเพิ่นเอาเอามาตาขัง ในสวนในหลังบ้านเนาะค่ะ งามงามพี่น้องมึงนะ ก็ดอกอันซ่อน จะเอาไปให้ยายเพิ่นคั้นส้มให้ นะคะ สวยค่ะ
แล้วหาแม่แม่ดู
พ่อเพิ่นเอามาค่ะ เอามาแต่ในสวนหลังบ้าน แต่ว่าบ่รู้ว่า ไอ้จังหวัดอื่นเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะค่ะนี่เนาะแต่ว่าอยู่บ้านอยู่อำนาจเพิ่นเอิ้น
แม่จ๋าถ้าผมไม่สักบอ
ต้นผักกามค่ะ ยังยังอีกบักหลายค่ะ
ผมไม่เราของแม่จะเป็นขวดนะ
พี่น้อง คนซ่อนแห้งเลย บักงาม
ที่นี่น้ำเนี่ย
ไปคั้นส้ม
ก็ทำ
ไปคั้นส้มจะเอาไปคั้นส้ม
แม่จุ๊บบ้าให้เลยนะ ผมจะคนใหม่
ย่างสวยค่ะ
นั่งสวย
สวยมากค่ะ สวย
แม่ แม่เสียไหม
คั้นส้มคือส้มผักทั่วไปนี่แหละค่ะ
หอม
แต่ว่าอันนี้เพิ่น
หอมแม่ เข้าใจไหม
เพิ่นเพิ่นหมัก
ค่ะ
เพิ่นต้องหมักก่อนนะคะ หมักไว้อาทิตย์หนึ่ง มึงอ้อยเอาอันนี้ขึ้นอีกก่อน
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อืม
มาดูตอนที่มันสำเร็จแล้ว ว่าจะเป็นยังไง งามค่ะพี่น้องมองนะมักงาม อ่อนซ้อน ปีนี้เป็นดกค่ะ เป็นยางบักหลาย
พ่อดูเนี่ย
กำลังสิเก็บเอาไอ้ดอกมัน ไปให้ยายเราเฮ็ด อุ้ยแต่อ่อนซ้อนแห้งพี่น้อง อย่างงามเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นผักพื้นเมืองผักโบราณนะคะยังยังอยู่บ่เท่าใดดอกอยู่บ้านอยู่
เออ จ้ะ
อยู่ในตำบลนี่น่าจะยังเหลือแต่อยู่บ้านอ้อยนี่แหละที่คิดว่านะคะ เพราะว่าพ่อเราปลูกไว้ จักเท่าใดปีแล้วถึงเป็นดอกปีปีแรกค่ะ ปีเป็นดอกปีแรก
ไม่
อย่างงามอย่างงาม
น้อยน้อยเปลี่ยนได้ละ
คนหน่อยก็
โอ้มันจะเอาไปให้แม่ยายแดงนำบ่เนาะ
กินกันไหม
เอออย่าทำแบบนั้นสิลูก แม่ถ่ายอันนี้อยู่
นี่ไม่ให้เสือล่ะ โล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 
เอาไปให้แม่ยายแดงนำบ่เนาะ มันหลาย
รสชาติก็จะออกแบบ แซ่บๆ จักแซ่บแนวไหนล่ะติ <laughs> แต่ก่อนเห็นแม่เพิ่นไปเอาอยู่ทงหน้าอยู่อยู่ทงหน้าของ บ่แม่นแม่ดอกค่ะ เจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นมีต้นมันอยู่บัดที่นี่หน้าหน้าเราน่าจะตัดทิ้งแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ มันอาจจะบ่เหลือแล้วล่ะเพราะว่าบ่บ่ค่อยเห็นเพิ่นเอามามาเฮ็ดปานใด
โอ้ เราไปหยังเราไปให้แม่ยายแดงไปหยังม่วนหนึ่ง
ค่ะ ว่าให้แม่กินว่าให้แม่ดู
ว่าสิขาต่อยผู้ใดสิมาต่อยให้เรา
อ๋ออย่าทำแบบนั้นค่ะลูกเดี๋ยวมันช้ำนะคะเดี๋ยวมันไม่อร่อยค่ะลูก
ยังยัง
ฮะ
มันไม่อร่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้มาอีกตัวนี้พ่อจะไปส่งได้
ไม่ใช่แต่ แต่ก็มาให้กินอ่ะ แต่ก็มันหนา
เนี่ยมันก็รอมันสิได้หน่อย
แม่ต้องกิน
จ้าเดี๋ยว รออีก อี พี หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งตอนที่ที่สำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ พบกัน อี พี สองนะคะสวัสดีค่ะ
แม่บอก